สวัสดีครับคณิตศาสตร์ออนไลน์ by ครูแฟนตานะครับวันนี้อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่8เป็นเรื่องของโจทย์ปัญหาวงกลมนะครับในรายวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่6นะครับในชั่วโมงนี้ครูแฟนตาก็มีโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับวงกลมนะมาให้นักเรียนได้ฝึกทําอยู่ทั้งหมด2ข้อด้วยกันนะครับซึ่งโจทย์ทั้ง2ข้อนี้เขากําหนดค่าพายให้เรียบร้อยนะครว่าให้เราใช้ค่าพายมีค่าเท่ากับหรือประมาณ3 1 4 เนาซึ่งเรารู้มาแล้วว่าค่าพายมันมี2ค่านะครับก็คือ3.14หรือเศษ22ส่วน7นั่นเองอยู่ที่ว่าโจทย์กำหนดให้ใช้อะไรนะครับอ่ะเรามาดูกันในข้อที่1เขาบอกว่าพัดลมระบายอากาศนะครับเป็นแบบติดผนังมีลักษณะเป็นวงกลมทีนี้วัดความยาวโดยรอบได้31.4นิ้วนะครับบริเวณที่ติดพัดลมระบายอากาศมีพื้นที่เท่าไห่ อันนี้คือโจทย์ข้อที่1ทีนี้โจทย์ข้อที่2ครับหน้าปัดตาช่างนะครับมีลักษณะเป็นวงกลมมีพื้นที่314ตารางเซนติเมตรมีแถบโลหะหุ้มรอบหน้าปัดแถบโลหะนี้ยาวเท่าใดนะครับอันนี้ก็คือเป็นโจทย์ปัญหา2ข้อเนาะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าใน2ข้อนี้อันนึงถามหาอะไรครับถามหาพื้นที่อันนึงถามหาอะไรครับถามหาความยาว ความยาวมันคืออะไรมันก็คือเส้นรอบวงกลมนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นสูตรที่ใช้มันก็มีเพียงแค่2สูตรคือถ้านักเรียนหาพื้นที่นักเรียนก็จะใช้สูตรว่าพื้นที่ของวงกลมเท่ากับพายกกำลังสองใช่ไหมครับแต่ถ้าหาความยาวของเส้นรอบวงกลมหาได้จากสูตร2องพอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ในชั่วโมงนี้ครูก็จะยกตัวอย่างของข้อที่1นะครับเอาข้อที่1มาแสดงวิธีคิดแสดงวิธีทําให้พวกเราดูนะครับอ่ะเยวมาเริ่มกันวิธีทําข้อที่1นะครับวิธีทำนะนะครับคิดเส้นต้ให้เรียบร้อยนะเพื่อความเป็นระเบียบของสมุดงานนะครับอ่ะทีนี้มาดูอันที่1เขาบอกว่าไงพัดลมระบายอากาศแบบติดผนัง มีลักษณะเป็นวงกลมวัดความยาวโดยรอบได้31.4นิ้วอ่ะเดี๋ยวครูลองเขียนวงกลมจำลองขึ้นมาก่อนนะครับวงกลมจำลอง1วงขึ้นมาฟื๊อ่าวงกลมมา1วงนะครับมีฟื๊อืมเขาบอกว่าไงนะเขาบอกว่าไอ้วงกลมวงเนี้ยนะครับมันวัดความยาวโดยรอบได้31.4นิ้วความยาวโดยรอบมันก็คืออะไรนั่นเองครับ ความยาวโดยรอบมันก็คือเส้นรอบวงนะครับอ่าเส้นรอบวงเป็น31.4นิ้วถ้าเรารู้เส้นรอบวงแล้วปุ๊บเราจะไปหาพื้นที่เราจะต้องหาจากสูตรใดมาก่อนครับหาจากสูตรเส้นรอบวงของวงกลมใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นครูขึ้นสูตรแรกเลยอ่ะขึ้นสูตรที่1นนะครับจากสูตรนะครับเส้น รอบวงเส้นรอบวงของของวงกลมนะครับอ่าของวงกลมคููใส่สัญลักษณ์เป็นเลขศูนย์แบบนี้ก็ได้นะครับเส้นรอบวงของวงกลม,หา,ากห,มหาได้จากสูตร2พาย์ใช่ไหมครับหาได้จากสูตร2องพอาร์ทีนี้นักเรียนก็มาแทนค่าสิครับอ่ามาแทนค่าตอนนี้ถามว่าเส้นรอบวงของวงกลมรู้หรือยัง รู้แล้วใช่ไหมครับเส้นรอบวงของวงกลมคือเท่าไหร่31.4นิ้วอ่าฝั่งนี้เอาไว้ก่อนครับ31.4ใช่ไหมครับเท่ากับ2เป็นค่าคงที่เขียนไว้ปกติคูณพายพายนะครับเงื่อนไขเขาให้ใช้ค่าพายเท่าไหร่นะ3.14ใช่ไหมครับอ่ะก็คูณ3าม 1..4... แล้วก็คูณ r r คือรัศมีถามว่านะตอนนี้ยเรารู้รัศมีหรืออยังยังไม่รู้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้านักเรียนยังไม่รู้ครับเราก็ติดตัวแปรไว้ก่อนเออติดตัวแปรไว้ก่อนนะครับเสร็จแ,แล้วถ้าเราต้องการทราบค่าเฉพาะตัวแปร r ตัวเดียวนะครับตัวเลขอื่นๆที่มันอยู่ติดกับ R ให้เราทำยังไงครับให้เราย้ายมันหนีทั้งหมดเลย อะเวลาย้ายหนีย้ายยังไงเดี๋ยวตรงนี้นะครับครูขออนุญ,ญาตยุบรวมเป็นวงเล็บแล้วกันนะครับเพื่อให้เราเห็นชัดเจนว่า2มันคูณอยู่กับ3.14แล้วในวงเล็บนี้มันก็คูณอยู่กับ R นะครับเพราะว่าครูต้องการย้ายวงเล็บย้ายตรงเนี้ยตัวเลข2ตัวเนี้ยนะครับหนีจาก R เพื่อให้เหลือ R ตัวเดียวเพราะฉะนั้นครับเวลาที่เราย้ายข้างสมการ3 1 4 ต้องการย้าย2คูณ3.14มาซึ่ง2คูณ3.14ในวงเล็บเนี้ยมันทำอะไรอยู่กับ r ครับมันคูณอยู่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเวลาเราย้ายข้างเครื่องหมายจากคูณก็จะถูกเปลี่ยนไปเป็นเครื่องหมายหารใช่ไหมครับหารด้วยอะไรล่ะหารด้วย2คูณ3.14เท่ากับ r ตัวเดียวอ่ะตัวนี้ใส่วงเล็บไว้เพื่อเห็นชัดเจนนะครับว่า เราย้ายตัวนี้มาฝั่งนี้เรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วทำํำยังไงครับถ้าเจอแบบนี้ให้นักเรียนจัดการตัวในวงเล็บให้ครูก่อนนะครับอาจัดการตัวในวงเล็บให้ครูก่อนก็จะได้เป็น31 4หารด้วยทีนี้นะักเรียนมาจัดการให้หน่อยครับว่าไอในวงเล็บ2คูณ3.14ได้เท่าไหร่อ่าเดี๋ยวเรามากดเครื่องคำนวณกันเลยนะครับากดเครื่องคำนวณกันเลยมองเห็นไหมน่าจะมองเห็นเนาะนะครับ 2คูณกับ3.14อะได้ผลลัพธ์เป็นเท่าไหร่ครับได้ผลลัพธ์เป็น6.28ใช่ไหมเพราะฉะนั้นผลคูณของในวงเล็บนี้คือ6.28อะเสร็จแล้วนะครับจัดให้มันเป็นผลสำเร็จให้คููหน่อยอผลสำเร็จได้มาจากอะไรครับได้มาจาก31.4หารด้วย6.28ครับอ่ะนะ้าเดงก็กดเครื่องคำนวณเลยนะครับ 31.4ใช่ไหมครับหารด้วยหารด้วยเท่าไหร่นะหารด้วย6.28ผลลัพธ์ที่ได้คือเท่าไหร่ครับอ่ะผลลัพธ์ที่ได้คือ5ใช่ไหมครับผลลัพธ์ที่ได้คือ5ตอนนี้เราได้รัศมีหรือได้ค่าของ R มาเรียบร้อยแล้วคือ5แต่ถามว่าโจทย์เขาได้ถามหารัศมีไหม ไม่เลยนะครับโจ์เขาไม่ได้ถามหารัศมีแต่เขาถามหาอะไรครับเขาถามหาพื้นที่นะครับเขาถามหาพื้นที่เพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับเมื่อใช้สูตรเส้นรอบวงเสร็จแล้วปุ๊บนักเรียนก็ต้องไปสูตรที่2ครับก็คือสูตรของการหาพื้นที่อ่ะก็ขึ้นเลยครับพื้นที่อ่ะพื้นที่ของอะไรเอ่ยพื้นที่ของวงกลมใช่ไหมครับพื้นที่ของวงกลมเท่ากับ พายอายกกำลังสองนะครับเท่ากับพายอายกกำลังสองอ่ะเสร็จแล้วมาครับแทนตามสูตรเลยพายข้อนี้เขาบังคับให้ใช้อะไรนะพายเขาบังคับให้ใช้3.14ใช่ไหมครับคูณ R ยกกำลังสองก็คือ r คูณกัน2ครั้งซึ่ง R เราหาได้แล้วคือเท่าไหร่ครับคือ5ใช่ไหมครับเออ r หาได้แล้วคือ5เพราะฉะนั้นก็เป็น 3.14คูณด้วย5แล้วก็คูณด้วย5อ่ะกดเครื่องคำนวณให้คูณหน่อยครับเพื่อความรวดเร็วเนาะ3.14คูณ5แล้วก็คูณ5ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ครับได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น78.5อ่ะได้ผลลัพธ์ออกมาตรงนี้เป็น78.5อ่ะทีนี้ไปทำอะไรครับไปสรุป คำตอบนะครับอ่ะสรุปคําตอบครับสรุปคําตอบจากสิ่งที่โจทย์ถามหาใช่ไหมครับเขาถามหาว่าบริเวณที่ติดพัดลมระบายอากาศมีพื้นที่เท่าใดเราก็เอาตัวนี้เลยครับมาสรุปนะครับสรุปว่าบริเวณที่ติด พัดลมระบายอากาศมีพื้นที่เจ็ดสิหน่วยการวัดเขาให้มาเป็นอะไรครับเป็นหน่วยนิ้วใช่ไหมครับหน่วยการวัดเขาให้มาเป็นหน่วยนิ้วแต่ทีนี้เราหาอะไรนะหาพื้นที่ ใช่ไหมครับหาพื้นที่เพราะฉะนั้นนะครับหน่วยที่อยู่หน้าหน่วยการวัดจะต้องตามด้วยอาจจะต้องนําด้วยคําว่าตารางนะครับอาตารางแล้วก็ตามด้วยหน่วยการวัดเพราะฉะนั้นก็ไปสรุปคําตอบครับอืสรุปคําตอบเลยนะว่าพื้นที่นะครับที่จะต้องใช้ติดพัดลมระบายอากาศเราจะใช้พื้นที่ทั้งหมด7,18 จุดห้ตารางนิว้วได้คำตอบออกมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ในโจทย์ปัญหาตรงนี้นะครับที่เกี่ยวกับวงกลมนะก็ไม่ได้ยากอย่างที่พวกเราคิดจำให้ได้แค่สองสูตรคือถ้าสมมุติว่าเรารู้นะครับความยาวของเส้นรอบนะครับเราหาจากสูตรแรกก่อนก็คือเส้นรอบของวงกลมหาได้จาก2พายอา นะครับพอเราได้ค่า r หรือค่ารัศมีออกมาแล้วเราค่อยไปหาพื้นที่ของวงกลมซึ่งหาได้จากพาย r ยกกำลัง2นะครับส่วนค่าพายจะเป็นเท่าไหร่นะครับก็ขึ้นอยู่กับโจทย์เงื่อนไขที่เขากำหนดนะครับว่าให้เราใช้พายเป็น22.7ส่วน7หรือเป็น3.14เนาะเพราะฉะนั้นนะครับก็ฝากนักเรียนไปทบทวนนะครับหรือสามารถดูตัวอย่างภายใน หนังสือเรียนนะครับหรือจากเว็บไซต์หื่นที่เกี่ยวข้องได้นะครับอ่ะอย่าลืมนะโจทย์ปัญหาฝากไว้2ข้อนะครับข้อที่1เฉลยให้เรียบร้อยแล้วนะครับนักเรียนก็สามารถลอกลงไปในสมุดได้เลยแล้วไปทําข้อที่2เพิ่มนะสำหรับโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับวงกลมนะครับของคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่6ชช่วโมงนี้นะครับครูคงไว้เพียงแค่นี้แล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไปสวัสดีครับ